สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อุ๊ย ไม่อยากจะเชื่อสายตา ไม่อยากจะเชื่อสายตา หนุ่ม กรรชัย ถึงกับอุทานลั่นกลางไอจีแอฟ ทักษอร หลังเห็นสิ่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไวรัลดังในอินสตาแกรมของดาราสาวแอฟ ทักษอร หลังจากที่เจ้าตัวออกมาโพสต์คลิปวิดีโอสุดเซอร์ไพรส์จนทำเอาหนุ่ม กรรชัยถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์ทันที วันที่ เจ็ด มกราคม แอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอพร้อมแคปชั่นระบุว่าเรื่องเล่นเราจริงจัง ซึ่งภายในคลิปวิดีโอนั้นมีน้องปีใหม่และน้องมายู ลูกรัก หัวแก้วหัวแหวนของหนุ่ม กรรชัย ขณะกำลังเต้นประกอบจังหวะด้วยท่าทีสุดแสนจะน่ารัก งานนี้ทำเอาคนเป็นพ่อสุดเอ็นดู รีบเข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมส่วนตัวของแอฟทันทีว่า อุ๊ย ตรงกลางนั่น ลูกพี่ใช่ไหม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright ที วี ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ